สวัสดีค่ะกลับมาพบกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 14 เมษายน 2565 ช่วงบ่ายค่ะ ก่อนอื่นเรากลับไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างกันค่ะ ภาคอีสานตอนล่าง 24 ชั่วโมงข้างหน้าก็ยังคงมีอากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้สิอยู่ประมาณ 35-38 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดมื้ออื่นเช้า 22-26 องศาเซลเซียสค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ7มื้อข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะก็ในช่วงวันที่ 15-20 เมษายน 2565 ช่วงแรกก็เป็นช่วงวันที่ 15 เมษายนเนาะค่ะ ภาคอีสานตอนล่างก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด แล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดสิอยู่ประมาณ 35-38 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่2นะคะ ช่วงวันที่ 16-18 เมษายน ภาคอีสานตอนล่างก็มีลมกระโชกแห้ง แล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็สิอยู่ประมาณ 30-35 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ต่ำสุดค่ะ 20-23 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายเนาะค่ะ ช่วงวันที่ 19-20 เมษายน ภาคอีสานตอนล่างมีเมฆบางส่วนก็มีลมแห้ง มีฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็สิอยู่ประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ 21-24 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะค่ะกับภาคอีสานตอนล่างก็มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและได้อยู่ก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และกระทั่งกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอกันส่ำนี้ก่อน สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายพบกันใหม่มื้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน